ค่ะวันนี้พามาดูตะกร้าเข้าแล้วค่ะ เข้าแล้วแต่ว่าเหลือแค่นี้แล้วนะ ใครไวใครได้นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้า จะเป็นงานตะกร้าดำแบบทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ ลูกค้าตะกร้าลวดดำ นี่ ตาข่ายแข็งๆหนาๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่เห็นไหมลูกค้า ใครที่แบบว่าเป็นสายแม่บ้านสายพ่อบ้านนะคะ อยากได้ตะกร้าไปตลาดนะคะ ลูกค้าที่มันใบใหญ่จุของคุ้มจุของเยอะมากกว่าตะกร้าดำเดิม หนูแนะนำเป็นงานตัวนี้เลยลูกค้า ราคาย่อมเยาวราคาประหยัดนะคะ ลูกค้าแถมนี่ให้ด้วย นี่ แถมน็อตแถมบูทให้แบบนี้ค่ะ ลูกค้าเซตนี้นะคะ ลูกค้าราคาไม่ถึง 300 บาท ราคาอยู่ที่ 219 บาทเองนะ ตัวนี้นะคะ ใครอยากได้จิ้มตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลย สามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวฟ110เวฟ125เวฟ100 S U Box สามารถใส่ได้เลยนะ ยกเว้นตัว 125 i1 นะคะ ลูกค้าใครสนใจตัวนี้นะ พิกัดตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือ หรือลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าอื่นๆนะคะ ดูตะกร้าหน้าโปรแม่ค้าได้เลยค่ะ